สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ทาโร่หรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะศาสตร์จะมาทำนายดวง นะคะ ทั่วไปนะคะ รายเดือน ของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ ราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ท่านใดที่จะดูเป็นลัคนาก็ดูได้นะคะ เดี๋ยว ศาสตร์จะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพและโชคลาภนะคะ มาดูกันว่าชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอภาษาขออนุญาต สับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ การทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนหนึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสตินะคะ อย่างงมงาย โอเคค่ะ นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของ ดวงทั่วไปของเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่ง โอเค นะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้นะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ Eight of Wands นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้คุณเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ คุณประสบผลสำเร็จนะคะ คุณเริ่มต้นได้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเริ่มต้นก็อยาก ให้ประหยัดและก็มัธยัสถ์นะคะ ได้4เหรียญ นะคะ ใบที่3ได้3เหรียญค่ะ โอ้โห ดีเลยนะคะ ไพ่ใบที่4ค่ะ 2ดาบ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณลังเลใจโลเลใจ ไพ่ใบที่ 5 นะคะ คุณได้ Nine of Swords นะคะ ขออภัยสงสัย ไพ่มันซ้อนกันนะคะ ใบที่ 6 ใบที่ 6 คุณได้ Nine of Cups นะคะ ใบที่ 7 Hangman นะคะ ใบที่ 8 1 เหรียญ 1 เหรียญ แสดงว่าชาวราศีตุลมีโชคมีลาภมี 3 ถ้วยด้วยนะคะ ใบที่ 9 แล้วก็ใบที่ 10 นะคะ คุณได้ High Priestess นะคะ อ้าว แล้วก็จะมี 6 ถ้วยมาด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวอ่านพร้อมกันหมดเลยนี่แหละ นะคะ อ่ะ ใบไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ 1 ไม้เท้า แสดงว่าการงานของคุณนะคะ ใครที่ตกงานได้งานนะคะ ใครที่มีงานอยู่แล้วนะคะ อยากเริ่มงานใหม่เริ่มได้นะคะ หรือว่า อยากลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณทำได้เริ่มต้นได้นะคะ แต่การเริ่มต้นของคุณนะคะ มันต้องใช้จ่ายใช้เงินนะคะ ฉะนั้นคุณไพ่สี่เหรียญบอกคุณว่าใช้จ่ายเงินให้ประหยัดนะคะ เริ่มต้น ไม่ใช่ว่า ลงทุนใหญ่เลยคุณอาจจะเริ่มต้นลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ เพื่อจะขยับขยายไปข้างหน้า เพราะมีคนช่วยเหลือคุณนะคะ คุณได้3เหรียญนะ มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนเกื้อหนุน มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะคะ หรือว่าค้าขายได้กำไรนะคะ เป็น ไพ่สามเหรียญค้าขายได้กำไรนะคะ ว่าที่ผ่านมาคุณลังเลใจ คุณคิดว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีนะคะ คุณเหมือนกับว่ายังโลเลยังคิดอยู่ คิดเยอะอยู่นะคะ ที่ผ่านมาคุณ เป็นคนที่ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมาเองทุกอย่างทำเองนะคะ คุณเป็นคนสู้ไม่ถอยอะนะ แล้วก็เห็นไหมคะ คุณได้ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยก็คือ มีคนพร้อมเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ ต่อให้คุณจะลงทุนหรือทำอะไรเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีคนช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ให้คุณระวังนะคะ ระวังนะคะ ระวังเรื่องการที่มีอะไรอยู่ติดอยู่ใน หัวคุณที่มันยังไม่หลุดนะคะ เพราะว่ามันขึ้นตรงตำแหน่งปัญหาและการแก้ไขนะคะ ติดอยู่ในหัวคุณ ฉะนั้นคุณจะทำอะไรอะค่ะ ถ้าคุณลังเลใจ คุณยังแบบกล้าๆกลัวๆน่ะ คุณก็ไปไม่สุด ไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายนะคะ เพราะว่าเงินรอคุณอยู่ เห็นไหมคะ ได้ Eight of Pentacles ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลนะคะ จะมีเงินเข้ามาหรือ มีเงินเข้ามือ มีลาภก้อนใหญ่ มีโชค มีลาภเข้ามานะคะ แล้วก็คุณจะได้เฉลิมฉลองด้วย มีไพ่3ถ้วยเข้ามานะคะ เฉลิมฉลองเป็นไพ่ถ้วย เป็นไพ่ที่ต้องเฉลิมฉลอง และก็ในไพ่ High Priestess นะคะ แต่ว่าทุกสิ่งอย่างนะคะ มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดใครจะเสี่ยงโชคนะคะ มันก็ยัง ให้ระวังหน่อยนะคะ แล้วก็มี Six of Cup 6เหรียญ 6ถ้วยเข้ามานะคะ 6ถ้วยเข้ามา 6ถ้วยก็คือมีเพื่อนเก่า มีคนเก่าๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โอเคเรามาดูเรื่องการงาน การงานถ้าใครจะเริ่มต้นงานใหม่ทำได้เลยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ คุณมีคนช่วยเหลือนะคะ คุณมีเงินนะคะ แต่ว่าเรื่องเงินให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็จะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ถามว่าทำได้ไหมการงาน งานที่คุณเริ่มดีไหมดีนะคะ ดีไปได้สวยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะเรื่องการเงินนะคะ เขาให้คุณจะมีโชค คุณจะมีเงินเข้ามือ มีเงินก้อนเข้ามานะคะ แต่ว่าให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดและก็มัธยัสถ์นะคะ ให้รู้จักคุณค่าของเงินนะคะ เพราะว่าเงินมันหายาก และก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องเงิน ถ้าเกิดเงินขาดมือ หรือใครที่แบบ เงินไม่พอใช้ มีปัญหาเรื่องเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ เรื่องเงิน แล้วก็เรื่อง สุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณนะคะ เดือนนี้สุขภาพของคุณ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของ ถ้าคุณจะมีก็มีปัญหาเรื่องของช่องท้อง ปวดท้องนะคะ หรือมีปัญหาปวดหัวเวียนหัวได้บ้างแค่นั้นนะคะ โชคลาภ คุณมี ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นนะคะ อย่าลืมไพ่หนึ่งเหรียญเนี้ยหมายถึงเงินก้อนหรือว่าโชคลาภก็ได้ แถมมีไพ่นี้ชอบมากเลย มีไพ่สามถ้วยนะคะ เฉลิมฉลอง แสดงว่าโชคลาภคุณมีนะคะ ชาวราศีตุลนะ โชคลาภคุณมี สุขภาพโชคลาภไปแล้ว มาดูในเรื่องส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณนะ สำหรับคนโสด ดูคนโสดก่อนนะคะ คนโสด เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มให้ ความรักของคุณคนโสด มีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ มีอัศวิน เข้ามานะคะ อัศวินถือถ้วยมามอบความรู้สึกดีๆให้ แต่เหมือนคุณยังไม่ค่อยสนใจอ่ะ คุณจะเน้นไปเรื่องงานมากกว่า เรื่องงานเรื่องเงิน คนโสดมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ คนที่เข้ามานะ คนที่เข้ามาหาคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ หรือคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเข้ามาก็ได้นะคะ แต่คุณก็ยังไม่สนใจนะ คุณขออยู่เป็นโสดดีกว่า <laughs> ระวังนะคะ เพราะมีไพ่ไฮบิเทสขึ้นนะคะ คนที่เข้ามาเขาไม่โสดนะ เราอาจจะเป็นรองก็ได้ ตกในสถานการณ์ที่เป็นรองนะคะ เดี๋ยวไพ่ไฮบิเทสขึ้น นะคะ มาดูในส่วนของคนมีคู่ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะคะ คุณจะเน้นไปที่เรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ คนมีคู่ให้ระวังอย่างหนึ่งเนาะ <coughs> ระวังในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกคุณนะ คนมีคู่ ให้ระวังในส่วนในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกคุณ อารมณ์ความรู้สึกที่ คุณกับเขานะคะ หรือคุณกับคู่ของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ เพราะว่า คุณอาจจะคิดเรื่องงานเรื่องเงินเยอะ แต่ เหมือนไม่สนใจเขาน่ะ นะคะ แต่จริงๆก็ไม่ได้มีอะไร เห็นไหมคะ คุณยุ่งเรื่องงาน คุณไม่มีเวลาคู่นะคะ คุณไม่มีเวลาดูนะ คุณไม่มีเวลาใส่ใจครอบครัว คุณมีแต่ เวลาทำงานนะคะ แต่ก็ คุณก็มีความสุขดี คู่ของคุณก็มีความสุขดีนะคะ เพราะมีไพ่3ถ้วยขึ้นมานะคะ ก็ สำหรับราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้จะเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือเด่นในเรื่องของเงิน คุณจะได้เงินก้อน มีโชค มีลาภ มีลาภลอยเข้ามา โชคลาภที่เห็นนะคะ คุณจะมีโชคลาภเข้ามา โชคลาภมาจาก คนเก่าๆ มาจากเพื่อนก็ได้นะคะ เพื่อนนำโชคนำลาภมาให้นะคะ ก็ลองไปเสี่ยงดู ถ้าใครที่ ชอบนะคะ ก็ลองเสี่ยงดูนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภก็ได้เดือนนี้นะคะ สำหรับ ชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ได้ไพ่มาใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าอย่างไรนะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าอย่างไรสำหรับชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้นะ ไพ่อยากบอกว่า The Spiritual Teacher แสดงว่าคุณมีจิตวิญญาณของความเป็นครู ความเป็นครูก็คือการเรียนรู้ การสอน การ เริ่มต้น หรือการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะมันมี จิตวิญญาณอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วนะคะหมายถึงแม้กระทั่งเรื่องการเรียนรู้ชีวิต การ ใช้ชีวิต การจะเดินไปทางไหนนะคะ คุณเรียนรู้คุณ มี จิตวิญญาณของความเป็นครูของความเป็นครูอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณรู้ว่า คุณจะต้องทำอย่างไร ชีวิตคุณถึงจะไปต่อได้นะคะ อันนี้ไพ่เป็นแค่แนวทางนะคะ อย่างงมงายนะคะ อย่ายึดติด มากนะคะ เป็นแค่แนวทางให้เราเท่านั้น แต่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับที่ตัวเรา ว่าเราจะเดินไปทางไหน เราจะทำยังไงนะคะ ไปทางไหนที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไปทางไหนที่ทำให้ชีวิตเราโชคดีร่ำรวยนะคะ คุณรู้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคำทำนายนะคะ ดวง ประจำเดือนกรกฎาคมไว้ เดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ